ครับตัวแรก โอ้โห กัดแล้วครับนี่ มาแล้วครับกัดแล้วกัดแล้ว กัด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  โอ้โห โอ้โหดูครับโอ้โหของแปลก สุดยอด สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามานั่งแอบดูชะโดกันอีกแล้วนะครับ ก็ พอดีวันนี้ขึ้นไปกูลอบ ได้ลูกเหยื่อมา5-6ปักอยู่ไกลๆกันนี่เลย นู่นครับอีกหนึ่งไม้ ก็ไม้นี้นะครับเป็นไม้ที่กัดบ่อยมาก ครั้งที่แล้วมากัดต้องหลายที่แต่ไม่อยู่ ก็ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับครั้งที่แล้ว ครั้งนี้ลองมาดูกันใหม่ แล้วนี่ผมมาก็อยู่ประมาณ4 โมงกว่าจะ5 โมงละ ก็ไม่รู้จะมีปลามากัดเบ็ดเราหรือเปล่าก็ต้องคอยมาลุ้นมาชมมาเชียร์กันนะครับ หมายของผมก็เป็นหมายเดิม โอเคครับเดี๋ยวก็คอยลุ้นกันไปเรื่อยๆผมก็ปักเบ็ดมาทั้งหมด5 คันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามานั่งคอยกัน นี่ครับอยู่ตรงหน้าผม กัดแล้วครับนี่ มาแล้วครับกัดแล้วกัดแล้ว กัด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  โอ้โห ดูครับโอ้โหเฮ้ย นี่ เต็มครับมา เอาขึ้นเลย มาแล้วครับตัวแรก โอ้โห นี่ครับ มาแล้วครับ อุ้ย นี่ โดนแล้วนะครับ <laughs> ครั้งที่แล้วนะครับผมใช้เบ็ดตาใหญ่ครั้งนี้ผมใส่มันเป็น2 ตาเลย แต่ผมใส่เป็นตาเล็กนะครับดู โอ้โห ใส่สวยอยู่นะครับอุ้ยอุ้ย ก็ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณ 6-7 ขีดครับ ก็ถือว่าสวยอยู่ โอ้โหแจ่มเลยครับ <laughs> เจอเบ็ด2 ตาอยู่เลย นี่ครับชะโด โอเคครับเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อ เดี๋ยวลองดูว่าจะมีอีกหรือเปล่า โอเคครับ ขอเปลี่ยนเหยื่อก่อน แล้วลงไว้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อ ก็ นี่ ได้มาแล้วนะครับหนึ่งแต้ม กัดคำแรกก็โดนเลย ก็ถือว่าฟลุกอยู่นะครับ แต่ตัวไม่โต โอเคครับ เดี๋ยวเรามาคอยลุ้นกันอีก โอ้แล้วครับ กัดอีกแล้วครับ โอ้ย มาดูครับโอ้โหของแปลก สุดยอด เจอเบ็ดสามตาครับอันนี้ โอ้โหดู <laughs> ดูครับโอ้โหขึ้นมาเป็นคู่ โอ้ย ดูครับโอ้โห สุดจัดประหลัดบอก <laughs> โอ้โห สุดยอดครับมายังไง นี่ คันเดียวครับสองตา ไอ้สองตัว โอ้โห นี่ครับผมใช้เบ็ดสามตานะครับ ดู <laughs> นี่ ผมทำเบ็ดมาสามตานะครับ เหลืออีกตาหนึ่ง นี่ครับ โอ้โห กัดคู่เลยนะครับอันนี้ สุดยอด โอ้โห ดูครับ <laughs> ไซส์กำลังสวยเลยนะครับ กัดมาเป็นคู่เลย สุดยอดครับแบบนี้ ดูครับเนี่ย <laughs> เบ็ดสามตาติดสองตัวเหยื่อตัวเดียวนะครับ มา ปลดกันดีกว่า นี่ก็ตัวแรกก็ได้ไปแล้วนะครับ วันนี้เอาเบ็ดมาทั้งหมด5คัน โอ้โหติดยังไงงงเลยครับ เพิ่งเคยเจอนะครับ เบ็ดคันเดียวติด2ตัว นี่ครับตัวแรก โอ้โห ไซส์กำลังเดี๋ยวมากดตัวที่2กันก่อน <laughs> คันเดียว2ตัวนะครับ ดู ไซส์ก็ไม่เล็กนะครับสวยอยู่ นี่ แต้มที่3แล้วนะครับ เมื่อกี้ได้มา1แต้มโอ้โห หมานๆครับวันนี้สุดยอด โอเคครับเดี๋ยวผมขอเกี่ยวเหยื่อก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ <laughs> ไว้คืนที่ โอ้โหคันนี้สุดยอดจริงๆกัดทีเดียว2ตัวซ้อน <laughs> โอ้โหตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเจอนะครับ ดูเฟี้ยวมาก โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปลุ้นไม่ห่างกันเลยนะครับนู่นอีกคันหนึ่ง <laughs> ตรงนู้นอีกคันหนึ่ง สองคันไกลๆกันเลยนะครับ แต่วันนี้คันนู้นยังไม่กัดเลย กัดคันแรกก็คันนี้นะครับนี่ ก็เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันเรื่อยๆนะครับ ดูว่าจะมีกัดเพิ่มเติมหรือเปล่าตอนนี้ก็3แต้มไปแล้วนะครับ ระยะเวลาครึ่งชั่วโมง กับเบ็ด5คัน ได้แล้วนะครับครึ่งชั่วโมงก็เห็นเงียบๆอยู่เดี๋ยวผมก็จะเก็บเบ็ดกลับแล้วนะครับ นี่1คัน แล้วก็ตรงนี้อีก1คันนะครับ แล้วก็นู่นอยู่ฝั่งนู่น ก็เบ็ดที่ผมปักวันนี้ไม่ห่างกันนะครับ เพราะว่าวันนี้น้ำมันแห้งลงมาหน่อย นู่นครับอีก1คัน ดินลุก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 นู่นครับ ดูครับครับผมก็ ปักเบ็ดมาได้สักประมาณ40กว่านาทีแล้วนะครับก็ยังไม่ถึงชั่วโมงก็ ช่วงที่ผมมา ปักก็อยู่ประมาณ 4:30 น.ก็ตอนนี้ก็ 5 โมง ก็ได้ ถือว่าได้พอแล้วนะครับ ก็กลับบ้านได้นี่ <laughs> นี่ครับ ได้กินแล้วนะครับ ทั้งหมดนะครับวันนี้ที่ว่ามาใช้เวลาทั้งหมด40นาที นี่ครับ3ตัวนะครับ3แต้มก็ สวยๆ ก็เสียดายนะครับ ถ่ายตอนที่กำลังกัดให้ไม่ทันเพราะว่ากว่าจะดึงกล้องออกจากโทรศัพท์กระเป๋าได้ก็ มันกัดจนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สุดยอดเลยนะครับ ก็ตั้งแต่เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับที่ว่ากัดคู่ก็ถ้าใครได้ดูคลิปนี้ก็ คงจะ แปลกนิดหน่อยนะครับว่า ทำไมปลาชะโดถึงกัดคู่ ดูครับ ไซส์ก็สวยๆเลย กำลังเลยนะครับ ก็ได้กับข้าวแล้วกลับบ้านก็ได้แล้วครับ โอเคครับก็ถ้าชอบยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ